ลงมาเต็มถนนเลย ลงมา ลงมาเต็มถนนเลย ลงมาเต็มถนนเลย ไม่ต้องแตกแถวพี่น้อง อยู่ในกรอบบนถนน มาในกำลังใจพี่น้องมาในกำลังใจ เอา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 คนนี้ก่อน ได้นิ้วก่อน ได้นิ้วก่อนได้นิ้วก่อน ดูที่ข้างหลังให้เป็นไง ดูเอาไว้ครับดู อ่า ชิดขวาใช่ไหม ชิดขวาเลย ขวาหรือซ้ายจะมาได้ ชิดซ้ายไปนะ ชิดซ้ายไป หยุดตอนไหนเราเต็มถนนตอนนั้น ชิดไปเรื่อยๆสั่งหยุดตอนไหนเราเต็มถนนตอนนั้นพี่น้องเอ้ย พี่น้อง อ๋อไม่เอาไม่เอาพี่น้องครับก็จะไปช่วยปิดถนนด้วยเดี๋ยวเราเหมาหมดเลยไหมครับคนนี้น่ารักดี เขาปิดถนนให้ขายของเลยพี่นะ ผมไม่รู้เลย ไปดูในเหนียวนี่น่าอยากน่ารักจัง เหมาก็ต้องคนละสองพันเหมาไม่ดิ ทั้งหมดเลยสองพัน ไม่เหมาเหรอห้าพัน เอาสามพอ พี่น้องเอ้ย ถ้าได้ยินยกมือหน่อยพี่น้องเอ้ย สู้ไม่สู้ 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 เออเราสู้ตายวันนี้ยังไงยังไงเราไม่กลับได้ข่าวดีนะครับยังไม่ดีเท่าที่ควรยังเชื่อถือไม่ค่อยได้ ว่ารัฐมนตรี
ถ่ายวิดีโอตลอดเลยใช่ไหม
ณัฐวุฒิใสเกลือ ปรับแผนจะมาพบพวกเราพี่น้อง ปรับแผนจะมาพบพวกเราแต่เรายังเชื่อไม่ได้ เพราะตอนเช้าบอกเราไม่กี่ครั้งนึงแล้วพี่น้อง แต่เที่ยวนี้ประสานมาใหม่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวรู้ผล
คืนนี้ถ้าไม่จบนะครับพวกเราจะค้างกันที่นี่ใช่ไหมครับพี่น้อง เราจะนอนที่นี่นะครับ ต้องขอไปกับ ประชาชนชาวกรุงเทพด้วยนะครับพวกเราเดือดร้อนจริงๆนะครับดูสิว่าเขาจะอุ้มคนคนเดียวไว้หรือจะเอาพวกเราสองพันกว่าคนไว้ ให้มันรู้ไปนะครับว่ามันจะอุ้มไอ้เว็บประทักใจเอาไว้นะครับ หรือจะให้พวกเราหรือจะฆ่าพวกเรานะครับอุ้มคนคนเดียวไว้ก็เท่านั้นแหละครับพี่น้องครับเพราะตัวมันเองณวันนี้ ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครเลยด้วยซ้ำไป